สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน วันนี้มารอนกับครอบครัวก็สิพากันไป ดำนาซอยอีแม่เนาะอยู่บ้านพุ่นแหละซอยพวกน้องๆอยู่บ้านพุ่นเนาะ ไปตอนเช้าๆเลยเนาะไปแต่เช้าพุ่นแหละประมาณเจ็ดโมงนี่พี่น้องเอ้ย นี่
ใช้สบายดีไหม
อ่างามๆงามๆ
อิหยังจะมาเฮ็ดห้น้าตาแนวนั้นเวลาสบายดียิ้มหวานๆแต่ว่า
โอ คือใส่เสื้องามแท้
<laughs> สบายดีพี่น้อง
<laughs> เอาก็บ่ได้ไล่หยังไปเนาะพี่น้อง
ไปดำนาเนาะมื้อนี้
ไล่จับไก่จับไก่ไปซะมีไก่ในคอกไก่ก็หลายแหน่ก็ได้จับไก่ไปตัวหนึ่ง ว่าพอได้เฮ็ดกินเพลเนาะย้านว่าบ่มีแนวกินเพล
<laughs> ไปบ่ได้บอกว่าเที่ยวบ่ได้เตรียม
ไปก็บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวดอก เพราะว่า บ่ได้บอกไปเด้อเนาะ จับไก่ไปตัวหนึ่ง ไก่ผู้วะไก่ผู้หรือไก่แม่
แม่แต่มัน
ไก่แม่
แนวใหญ่
เพราะว่าไก่แม่อยู่ในมันก็หลายแหน่เนาะ จับไปกินเพลย้านว่าบ่มีแนวกินเนาะ เพราะบ่ได้โทรบอกย้านว่าพวกเพิ่นบ่ได้ไปตลาดตะลิ ก็พอได้เฮ็ดกินเพล
โอ้บ่อนนั่งเฮ้ย คักวะ
<laughs> เอาซาเล้งไปเนาะพี่น้องอ่านตอนมาหาเอา กกขวดกกหยังมาผูกนำนี่แหละ เอาอยู่เรือนแม่เฒ่า ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยพี่น้องเดี๋ยวสิสวย ตอนนี้ ก็มาฮอดท่าเซเนาะพี่น้อง กำลังนั่งท่าเรือเพิ่นข้ามมาเอา เที่ยวเรือไป นั่งท่าเฮิงเติบนะ ไว้เด้อ <laughs> จังจะเดี๋ยวเรือบ่ต่อย น้ำคิง น้ำคิงเอ้ย น้ำพี่ น้ำพี่ลูก
บายดีเนาะ ไปหยิบมันบานหยิบบานหวานจากกล่องว่า
เออ
ว่าจะไปหาหนองชายปานไปหยิบบานจากกล่องว่า
บัดเบาผู้เดียวนะคือเบาเก่งเอาร้องเพลงอาบอาบเบิ่งหั่น เป็นร้องเพลงอาบอาบก็เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้าม
อาบอาบอาบเต้นอาบน้ำในคลองพุ่นเด้อ
แม่นบ่
บ่าวไทยก็เริ่มเป็นอะไร อร่อยเฮ้ย
<laughs> เบิ่งอันนั้นเบิ่งการ์ตูนได้
เบิ่งการ์ตูนนะ
<laughs> เว้าผู้เดียวตั้งแต่เว้าไทยโอ้ยหนัก
บ่าวไทย บ่าวไทยก็เป็นแหละพี่น้องเอ้ยน้องน้ำขิง
ทางแนวนี้บ่เห็นเพิ่นเว้าหรอกอายอายกล้อง <laughs>
มันแต่เปิดของยามใดอายยามนั้น มันยามเด่นผู้เดียวเว้าผู้เดียวนะเว้าไทย แต่ก็ร้องเพลง
เอาอะไรคะโอเคค่ะ <laughs>
อร่อยมากเขากินยังไงก็ มาเดี๋ยวเราฉีกขามก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมา แต่นี่ก็ มาหอดหน้าเนาะพี่น้องหอดเรือนแล้วนะ ก็สิลงเลย นี่ โอ้โฟมน้ำใส่เฮ้ย แต่จะให้แล้ววะ หนึ่งสองสามสี่ให้
อันนี้ก็ให้ใหญ่
ลำจะคนนะสองสี่หกคน โอ้ลำหลายคนเด้อ มาสุกเป็นผู้ไทยผู้ขาดวะ มาสุกขาดประทัดเนาะ หลายคนนะ ดีเจ็ดแปด ถึงเฮา จะยืนที่อัน ลำได้ไหม เพราะอะไรบ่เพราะอะไรสิเมื่อแล้วบ่เนี่ย ไง หมอเขามานั่งเบิ่งซื่อๆ
มามาโอ้คนมาลำหน้าถอยเว้ย้
โอ
มาพู
ไอ้อันนี้
มาพูโอสไอดอลเลย
ฮะ
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง ลำหน้าไหวกว่าหมู่
สบายด
เสนอีโตเสนอโตเข้ามา
มาหน่อยเด้อฝากติดตามแน่
สบายดีปีใหม่เด้อ
เออ แต่นั่นก็คุณจอยเนาะน้องอัน
น้องอันลำหน้าก็งามงาม มาหน้าที่สอง แข่งกันอีก
งานที่สองวะนี่
หน้าที่สอง
แข่งกันเหรอ
มาเลยแค่
เออ
การแข่งกัน
น้ำไม่ไหวแน่ๆเนี่ย โอ้ยมันไหวคือเสียงเพลงนั่นนะ เสียงเพลงเลย
ไล่คือเสียงเพลงเลย
สิได้เนาะให้ได้ให้ นี่ก็ต่อให้นี่เลย เอาดำดำเอ้า ทุกคนดำไว้เว้ย อืม
อันนี้ก็ถ่ายบ่นี่
เออ
เยอะ พอดีมาถือเบิ่งอันสิต้มเป็ดเนาะ
เอาได้เนาะไทยนะ
ตัวเป็ดจะได้ขอเอาไก่มาตัวหนึ่ง
จะเอาไก่มาบ่
เออ
พอดี
เวทถึงไก่
ทั้งเป็ดทั้งไก่มัน
มอบเกลือขี้ต้มมาหามั้ง
ฮะ
เอาแสนวิวอ่ะ
เกลือเลย
โอ้ถ่ายไว้ด้วย
เอาแม่หมดย่ามัน
ถ่ายไว้ด้วย
อืม
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยววันจะได้ลง
ย่ามันก่อนอยากให้เบิ่ง
ก่อนพี่น้องจะนอนจะสิลง ถ่ายเบิ่ง การนำ
เอิ้นบ่นไม่ผักแล้ว
จักเล็กจักน้อย อันอันอย่ายืนอย่ายืน อืม เบียดนี่ล่ะ
ดำนั่นไอ้เป็นนะฮะ
<laughs> อ่ะพี่น้องเดี๋ยวลำหน้าก่อน อ่า อันนี้ก็มาให้ใหม่เนาะพี่น้อง หากระไดซ้ำนี้แหละมาในเริ่มขี้ขาดแล้ว
เอ็นญาติเอ็นญาติเขา
ฮะ
เอ็นญาติมีแต่หาวนอนเดี๋ยวนี้
เกลือกี่ต้มมั้งจังหวะ แม่ว่าแม่ลำไปนะ
ใส่ก็มันสิคืนกันตี้พอในอาบน่ะเด้อเพื่อน
เอามือ
คันขาย
ฮะ
มันสิคืน
เสืออยู่นี่บ่คันค่ายว่าซะ
<laughs> บ่บันได
ไปซักอยู่บ่ปีนี้
บุทันสักแต่ปีกาย
<laughs> ว่าแล้ว เสือบ่ทันได้ซัก ยังก็ได้ขึ้นไปก็ไล่ไล่เอาก็ยังนี้ไล่น้ำซื่อๆ หรือว่าไปโตน้ำเสะก็ได้
ขึ้นไปมีแต่ผ่านไปส่งคือกัน <laughs> คือคือกันก็คือตมเลยเนาะ
เออ เอาเร่งมือเร่งมือเร่งมือ สีแล้วอยู่ว่าให้นี่นี่ มันต้องสีแล้วเนาะ
โอ้ ผู้กำกับบ่ได้เอาจังได <laughs> ครูจ่อย
สีแล้ววะ ให้ใหญ่หลายให้นี่แห้งใหญ่ ให้เดี๋ยวมาสุกขาด
ว่านี่ใส่ถุงปันกัน
ปันเนี่ยง
ปันกะ
ปันกะกันเนาะ
มันคือเก่าซ้ำทั้งบริ
<laughs> แล้วไหลสามสอบ
อดเอาขอเป็ดก็ไปลำอยู่นี่มันจากเดือนหนึ่งนี่
เนาะ <laughs> คอยไปวะ
เออ อ่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยให้นี่ กระสอบมันแปลกระสอบ กระสอบกะเลย
เข้าใกล้ใช่
เออแค่นั้นแหละ แบกว่า โอ้เจ้ามุกนะว่านี่ โอ้ ฮักกันสิบเอ็ดเออสิบโมงสิบเอ็ดนาทีหนึ่ง
สิบโมงสิบเอ็ดนาที
เออ
โอกาสอีกชั่วโมงหนึ่ง
เออ อ๋อ เฮ้ยเจ็บหลังปวดเอว <laughs> ไป ไปโลกาต่อมาดิ
อืมแล้วก็กาดก็
ได้สองให้น้อง
เร่งเพื่อรับ
แรกก็ได้รำอีกให้ไง ก็สิแล้วแหละ
เออ
สอบนะบ่เอามาเอาแม่บักอันกายซื่อๆ เอาพี่
พี่น้องตอนนี้ก็เที่ยงกันเนาะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ขาไก่พี่น้องเอ้ย สัวไก่เนาะแม่เนาะสัวไก่กินพี่น้อง ไก่ที่บ่ดอนเอามาเนี่ยเนาะ ตัวหนึ่งมามา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
มามากินข้าวละ
มามามาไปมาไป มากินข้าว
จิ้มตับไข่นอน
เอาไปกินเลย
ตับน้ำขิงนั่นนี่เนาะ
อืมตอนกิน
โอ้กินมาข้าวโพดปุ๊
อืม
กินบักข้าวโพดเบิดเป็นผักบักใหญ่ผู้เดียว
มามา
มันสิหิวอยู่บ่
ใส่สันคอมันไปใส่ เอาบ่ถึงนะบ่ติบเขาเอาติบเขามาเบิ่ง อ๋อ ฝั่งนี้หน่อยซุ่มนั้นว่ามาซุ่มกันเขาก็กินบ่
แซ่บแซ่บ สัวไก่พี่น้อง
มา
มันก็กินเนี่ยละบ่
ถ้าได้ยังกิน
กินแล้วอยู่ใส่เขา ยอให้เขาตำมะเขือกะปิ
อืม
อันเด็ด
อืมแซ่บ
บ่ายโมงเลย
หาแม่อยู่นี่เด้อมาเล่นอยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวกินข้าวกันพี่น้อง
แม่เองเด้อลูกเด้อแม่
มาเด้อพี่น้องกินสม
กินสมเด้อ
กินข้าวแล้วก็กินสม ก่อนเนาะ
สมก็เป็นแต่แฉะเลยอะ
อืม
มันมีแนวกิน กินก็คือบ่จ้ะ
ได้อันนี้เดี๋ยวก็พ่อพ่อแม่
ข้าวว่าตับ
อืม เพราะว่าแม่กินเป็น เด้อ โอ้ย
กินเพราะมันสวง
เด็ก
สวงอยากนอน
ฮะ
กินสมแดกก็สิพากันดกนะ
เอาออกตัวไหนเอาตัวไหนออก
กินสมแดกก็สิพากันเมื่อ
เอาออกว่าไหน
บอกนะมึงอยาก
จะว่าเอาบ่ลูก ฮะ
เดี๋ยวเมื่อแต่ตอนมันกิน
จะว่าเอา นี่เด้อะยังใส่ลูกเอาลูกเอาเอามาใส่ลูก
เมื่อไหม
มันจะง่าเอาไปอ่างหมู่อยู่บ้านเด้อแม่เด้อลูกเด้อ
มันเพาะเนาะ
เออ
อืม
เพาะก็อึด
ขอคือสิแสบ
ไปกินเออไปอ่างหมู่อยู่บ้านเด้อ
กินพอสวง
ไปอาบน้ำบ่มาแม่สิแก้เสื้อให้ เป็นว่าโต
หึ
โอ้ เสื้ออีหยังอันนี้
อ้าวพี่น้องมาต่อรอบแรกเนาะ รอบแรก โอ้ฮ้อนแดดขนาดพี่น้องเอ้ยฮักกระบดนี่ น้ำก็ฮ้อนขนาด ลวกก็ได้นี่
ตัวใกล้จะ
ลวกใกล้ก็ได้โอ้
ได้เนาะ
คือโกอินเตอร์เถอะเฮ้ย ขี่รถมาดับนะเอาโทษน้องสายพอ โอ้ ไต่ข้างหน้ามาเลยมันเห็ด โอ้ โอ้
เอียงทางการแสดงก็
มาเสียมาอย่างเนี้ยมาถ่ายคลิปเลย
ฮะ
ยังมาถ่ายคลิปเหรอ
มาเด่นซื้อการย่าง
โอ้โหกี่การย่าง ว้าตัว ขนาด เอามาตากแดดบ่ อันอยู่โฮมลายมือล่ะ เอาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้ใหญ่นี่พามันเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเมื่อนี่หนึ่งค่ำเลยนี่จะน้องข่อยพักกันเมื่อ เฮ้ยอื่นผูกกระบได้เอานี่นี่ ใหญ่บ่ใหญ่ โลกน้ำเนาะ โลกสองคน อ่ะ เดี๋ยวที่คำๆก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้อง ประมาณสามสี่โมงสี่โมงห้าโมงเห็นเนาะ เพราะว่าเมื่อคำร้ายก็เนี่ยพี่น้อง โอ้ยยังเสียวมาอยู่ เออสี่โมงก็เมื่อแต่ว่า ลูกสามโมงสี่โมงเมื่อ โอ้
ขี่ลงมา
ขี่เขาดำหน้าเลยตี
ขี่ลงมา ไอ้มันนอนบอล
เออ
เออคุณจะไปจอดเลยคุณสิรับหน้ามันนะ
เออ
มันหนักรถเด้ไม่ใช่ไหมนะ
มานะมา เอาว่าดำหนึ่งพามันเนี่ยนี่ เอาเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ สิได้เมื่อยเนาะ <laughs> ค่ำแหละ หาโมงปลายเลย เอากิ้งขี้เอือเฮาก็ได้กกล้วยเมื่อเนาะกกล้วยมาปลูกพี่น้อง ต้นใหญ่สองต้นแล้วก็ต้นน้อยสองต้น เอามาปลูกที่สวนนั่นแหละแต่มันสิเป็นจะบ่เป็นเอาไปปลูกเบิ่ง เอาไปปลูกไว้
เรียนไทยนะ
นักขนาดพี่น้องเอ้ยสอง สองอันเลย
นักขี้ดิน <laughs> ในเหงามัน
เออ คิง คิงเอ้ย คิง คิง คิง
ปีหน้าหาพ่อแหน่ <laughs> ของเด่น <laughs>
แค่นั้นแต่ว่าอาซาเด็กมา
วันนี้สาวหัวเทียนกับตะเวนตัวผู้
แต่เป็นตัวผู้เราก็สิไปเบิ่งงัวนะ พอปล่อยงัวยันงัวบ่มา ก็ได้พาเมื่อแน่
ไป
ไปขึ้นละ
ขึ้นขึ้นโอ้ยเมื่อย
เมื่อ
สาวหัวผู้ เมื่อยน้ำขึ้นเพาะนี่
เห็นตั้งแต่ตอนนี้ก็เมื่อย จากต้นกล้วยมาจากเอียง
เน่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 ยืนดีๆก่อนติ อืม
ถ้าได้กระแจรถ
จับข้างหน้าก็ได้มา อ่ะ จับนี่ โอ้ยนั่งก่อนนะ
สิเมื่อก่อนนะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บาดอนเด้อพี่น้อง
สาวหัวโห สบายด
พบกันคลิปหน้าสบายดีี